ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบหก เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ อะไรยังไงบาร์เซโลนาขอค่าตัวราฟินญาแปดสิบ ล้านยูโร โดยกันที่บาร์เซโลนาปฏิเสธข้อเสนอ หกสิบ ล้านยูโรนะฮะจากทีมในอังกฤษที่ขอซื้อราฟินญาโดยสโมสรต้องการเงินจำนวน แปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งแนวรุกชาวบราซิเลียนในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี มีข่าวในการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง โดยสื่อทั้งในและก็นอกสถานสเปนนะฮะระบุเลยนะว่าบาร์เซโลนาต้องการเงินทุนก้อนโตเพื่อจะนำมาหมุนเวียนภายในสโมสรและก็ปรับปรุงโครงสร้างทางบัญชีล่าสุดนั้นสปอร์ตเปิดเผยได้ว่ามีสโมสรจากทางด้านของพรีเมียร์ลีกเสนอเงิน หกสิบ ล้านยูโรเพื่อจะขอแลกตัวราฟินญาขณะนั้นบาร์เซโลนาตัดสินใจกัดฟันปฏิเสธเพราะว่าสโมสรดังกล่าวของลาลิก้าเนี่ยอยากได้เงินสูงถึง แปดสิบ ล้านยูโรมากกว่านะ ถือเป็นการส่งสัญญาณให้กับทางทีมอื่นที่สนใจต้องทำตามเงื่อนไขของทางด้านบาร์เซโลนาขณะนั้นสื่อของสเปนก็ตั้งคำถามเลยนะว่ามีทีมไหนจากอังกฤษจะกล้ายอมจ่ายในราคาดังกล่าวนี้หรือไม่ซึ่งกรณีนี้อาจจะเป็นไปตามความต้องการของบาร์เซโลนาได้อย่างง่ายดายหากสโมสรจากทางด้านของซาอุดิอาระเบียกลับมาเจรจาอีกครั้งกระนั้นคงติดปัญหาเรื่องนักเตะเพราะว่าราฟินญาเองนั้นไม่มีความต้องการจะย้ายออกจากทางด้านของเวทียุโรปนะฝั่งราฟินญาเองอาจจะมีผลงานที่ดีช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่สื่อสเปนยังคงมีความเชื่อได้เลยนะว่าบาร์เซโลนาเนี่ยพร้อมจะขายแนวรุกบราซิลหากได้ราคาที่ดีนอกจากนั้นสโมสรยังมีแนวรุกให้ใช้งานมากมายทั้งเฟอร์ราน โตเรสและก็รามีนยามาลเป็นต้นรวมถึงกรณีของชูอัลฟริกที่อาจจะได้เล่นในให้กับทางด้านของบาร์เซโลนาต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้งานผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ วงในยันแมนยูล็อกเป้าในการคว้าตัวแทนแอนโทนีเอาไว้แล้วโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะไม่เก็บแอนโทนีปีกจอมลีลาชาวบราซิลเอาไว้ต่อในฤดูกาลหน้าและจะทุ่มเงินก้อนโตคว้าไมเคิลโอลิเซ่ดาวรุ่งตัวเก่งของทางด้านคริสตัลพาเลซเข้ามาทำหน้าที่แทนกันโดยตรงนะ โดยกันนี้ทางด้านของผู้สื่อข่าววงในยืนยันแล้วว่าแมนยูเนี่ยจะไม่เก็บแอนโทนีปีกจอมลีลาชาวบราซิเลียนเอาไว้กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าและจะทุ่มเงินก้อนโตในการคว้าไมเคิลโอริเซ่ดาวรุ่งตัวเก่งของคริสตัลพาเลซเข้ามาทำหน้าที่แทนกันโดยตรงเมื่อตลาดซัมเมอร์เปิดทำการครั้งนี้ โดยทางด้านของโบรดี้กาเบรตินะฮะผู้สื่อข่าวทางด้านของสกายอิตาเลียระบุนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังมีแผนที่จะปล่อยนะฮะ ทางด้านของแอนโทนีในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยราคาระดับที่ยอมรับได้โดยมุ่งเป้าขายทิ้งให้จงได้เพื่อที่จะเซฟเงินในส่วนของค่าจ้างจำนวนหกล้านปอนด์ต่อปีของนักเตะในครั้งนี้นั่นเองนะซึ่งงานนี้ทางด้านของไมเคิลโอริเซ่ยังคงเป็นเป้าหมายแรกที่คว้ามาทดแทนตำแหน่งตัวริมเส้นแต่ว่าก็ยังมีรายชื่ออื่นๆที่ถูกจับตาอยู่ในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันทั้งนี้แม้จะทุ่มเงินซื้อมาด้วยราคาที่แสนแพงไปสิบสองบวกสี่ล้านปอนด์จากทางด้านของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมแต่ปีกแซมบ้าในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้กลับไม่สามารถสร้างผลงานดีอย่างต่อเนื่องได้โดยเฉพาะในช่วงซีซั่นนี้ที่ยิงไปเพียงแค่สองประตูจากทั้งสิ้นสามสิบสามนัดทางฝั่งโอดิเซ่เองก็ปีกทีมชาติฝรั่งเศสเชื้อสายไนจีเรียนะฮะเคยผ่านแคมป์เยาวชนของทั้งอาร์เซนอลเชลซีและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่จะเข้าไปเป็นเด็กฝึกของเรดดิ้งในปี สองพันสิบเจ็ด และก็ย้ายสู่ทางด้านของคริสตัลพาเลซใน สี่ ปีให้หลังจนถึงตอนนี้ลงเล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่พาเบรดไปแล้วแปดสิบสามนัดยิงไปแล้วมากถึง สิบสอง ประตูด้วยกันทว่าช่วงซีซั่นนี้เพิ่งจะลงสนามไปเพียงแค่ สิบสอง เกมเนื่องจากว่ามีปัญหาการบาดเจ็บแฮมสตริงจนต้องพักยาวในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ ไม่นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอริค เทน ฮากเปิดใจคุยอาเรอันโดกานาโชแล้วหลังประเด็นกดถูกใจข้อความแฟนบอลแมนยูนะ โดยการนี้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะฮะสื่อของอังกฤษระบุเลยนะว่าเอริค เทน ฮากเปิดใจที่จะคุยกับทางด้านของอาเรอันโดกานาโชเป็นที่เรียบร้อยจากที่ประเด็นนะฮะทางด้านของกานาโชเนี่ยไปกดถูกใจข้อความ เชิงกังขากับแท็กติกของกุนซือชาวดัชแต่ว่าไม่มีการระบุว่ากานาโชโดนลงดาบในครั้งนี้หรือไม่ โดยทางด้านของเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนยูสโมสรดังของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพูดกับทางอาเรอันโดกานาโชปีกดาวรุ่งของทางด้านทีมเกี่ยวกับการแสดงออกของทางโลกออนอาร์อินเทอร์เน็ตนะฮะตามการรายงานจากทางด้านของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองผู้ดีโดยกานาโชเนี่ยเพิ่งกดถูกใจข้อความของแฟนบอลแมนยูบนทวิตเตอร์ที่ตั้งคำถามถึงเรื่องที่เทนฮากตัดสินใจเปลี่ยนดาวเตะ ชาวอาร์เจนไตน์ออกจากสนามในช่วงพักครึ่งของเกมที่ปีศาจแดงเสมอกับทางด้านของบอร์นมัธไปสองต่อสองโดยถึงแม้กานาโชจะลบข้อความนั้นทิ้งในเวลาต่อมาแต่มันก็ทำให้เกิดการตั้งประเด็นว่าเจ้าตัวนั้นจะโดนลงโทษอะไรในครั้งนี้หรือไม่นะ โดยกระทั่งล่าสุดนะฮะทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็บอกว่าโฆษกของแมนยูนั้นได้แจ้งกับพวกเขาเลยนะว่าเทนฮากได้คุยกับกานาโชถึงเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวแล้วและมันก็มีการจัดการกันภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้ชี้แจงให้ชัดเจนนะว่ากานาโชเนี่ยโดนลงโทษทางวินัยอะไรหรือไม่ทั้งนี้สี่นัดหลังสุดในทุกรายการของแมนยูนั้นกานาโช ไม่เคยได้อยู่ในสนามจนจบเกมเลย โดยครั้งสุดท้ายที่เขาไม่โดนเปลี่ยนตัวก็คือเกม เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศ นัดที่ต้นสังกัดชนะลิเวอร์พูลไป สี่ต่อสาม ช่วงต่อเวลาพิเศษเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงห้องแต่งตัวระเบิดเลยนะ แข้งแมนยูรู้กันทั่วหน้านะว่าเทนฮากไม่รอดอย่างแน่นอน โดยการนี้นักเตะแมนยูจำนวนไม่น้อยนะฮะ เชื่อได้เลยนะว่าเอริค เทน ฮากจะไม่สามารถยื้อตำแหน่งของตนเองต่อไปได้ในฤดูกาลหน้า โดยการนี้ทางด้านของซามูเอล รักเฮิร์ชนะฮะ หัวหน้านักข่าวจากทางด้านของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวออกมารายงานข่าวนะว่านักเตะของทางด้านแมนยูจำนวนมากที่เชื่อได้เลยนะว่าเอริค เทน ฮากจะไม่ได้อยู่ต่อฐานะผู้จัดการทีมหลังฤดูกาลปัจจุบันสิ้นสุดลงมาไปก่อนนั้นด้วยความที่สถานะของกุนซือชาวดัชนั้นค่อนข้างจะไม่แน่นอนทำให้มีผู้เล่นหลายคนชะลอการตัดสินใจเรื่องของอนาคตของตนเองว่าจะอยู่ต่อไปหรือว่าย้ายออกจากทางด้านแมนยูในช่วงตลาดหน้าร้อนหลังจบฤดูกาลนี้ ด้านของทางด้านเดวิดเออร์สตีนนะฮะก็เพิ่งรายงานข่าวเกี่ยวกับประเด็นนี้ไปว่ากลุ่มทุนอินีออสของเซอร์จิม ราคลิฟยังไม่ได้ชี้ชะตาเทนฮากว่าจะอยู่หรือจะไปเพราะพวกเขารอตัดสินใจทีเดียวในอีกไม่กี่สัปดาห์หรือไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ไม่หนำซ้ำขณะนี้ตัวของเขาและก็บอร์ดบริหารเองก็กำลังเตรียมแผนงานสำหรับตลาดนักเตะรอบถัดไปอยู่แม้อนาคตยังไม่แน่นอนในครั้งนี้ก็ตามทีนะนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรเอริค เทน ฮากดูแล้วงานหนักอย่างแน่นอนนะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงครับนะฮะยอมรับเกมพ่ายแมนยูในศึก เอฟ เอ คัพเป็นจุดเปลี่ยนของลิเวอร์พูลในครั้งนี้โดยด้านของเจเกนคอฟนะฮะกุนซือชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมายอมรับแล้วว่าการพ่ายแพ้แมนยูไป สี่ต่อสาม ในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของพลพรรคของแดนลิเวอร์พูลนะ โดยกันนี้เทรนเนอร์ในวัย ห้าสิบหก ปีรายนี้กล่าวหลังจบเกมนะฮะพ่ายคริสตัลพาเลซไป ศูนย์ต่อหนึ่ง บอกว่าปัญหาที่เรามีในเกมกับทางด้านของแมนยูศึก เอฟ เอ คัพ สี่ต่อสาม แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับสิ่งที่เราเจอในวันนี้กับทางด้านของคริสตัลพาเลซใช้ประตูที่เราเสียง่ายเกินไปนั่นอาจจะเป็นเรื่องทั่วไปแต่มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นผมพูดสิ่งที่ต้องพูดเกี่ยวกับเกมในวันนี้ดังนั้นเราทุกคนทั้งตัวผู้เล่นและก็รวมไปถึงตัวผมด้วยแน่นอนนะว่าเราคาดหวังที่จะปฏิกิริยาตอบสนองและเราได้เห็นปฏิกิริยาดังกล่าวไปแล้วซึ่งการแพ้ในเกมกับด้านแมนยูมันมากกว่าการแพ้ในเกมทั่วไป ดังนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย และยิ่งไปกว่านั้นเกมลีกก่อนหน้านี้กับทางด้านของแมนยูเนี่ยที่เราเสียแต้มไปเสมอกันสองต่อสอง ปัจจุบันลิเวอร์พูลหล่นมารั้งอันดับที่สามในตารางคะแนน โดยตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงสองแต้ม และเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่หกเกมในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ